สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Grab and Grow โตไปด้วยกันพบกับหวาน Vegan Calendar
ปา Healthy Diary with me ค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันในประเด็นที่ค่อนข้างเห็นการถกเถียงกันมากในช่วงนี้นะคะ นั่นก็คืออยู่ก่อนแต่งหรือว่าแต่งก่อนอยู่ดีกว่ากัน เรารู้สึกว่าประเด็นเนี้ยมันบูมขึ้นมามากๆในช่วงโควิด เพราะหลายๆคนก็มีโอกาสได้ work from home เนาะ เพราะฉะนั้นหลายๆคนก็
ก็คือย้ายไปอยู่ด้วยกันเลย
ย้ายอยู่ด้วยกันเลยอยู่กับแฟน แล้วโควิดมันจัดงานแต่งไม่ได้ ทีนี้หลังช่วงโควิดอ่ะมันก็เลยมีเทรนด์ที่เป็นการที่แบบว่าเราไม่เลือกที่จะไม่แต่งงาน แล้วก็ย้ายมาอยู่ด้วยกันเลย ซึ่งถ้าจริงๆปารู้สึกว่าถ้าช่วงประมาณแบบ5ปีก่อนหน้าเนี้ยมันจะไม่เยอะขนาดนี้เธอสังเกตไหมมันจะไม่ได้เยอะขนาดนี้ แต่อย่างในช่วงเนี้ยทุกคนก็จะรู้สึกว่าการจัดงานแต่งมันจำเป็นจริงๆหรออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันทีละประเด็นค่ะ เริ่มจากเธอคิดว่าอยู่ก่อนแต่งหรือแต่งก่อนอยู่ดีกว่ากัน
คือมันต้องอยู่ที่ว่ามุมมองต่อการแต่งงานเป็นยังไงด้วย มันพูดยากอะเพราะว่าเราถ้าเป็นแบบผู้หญิงผู้ชายมันอาจจะเป็นมุมมองที่แบบว่าถ้าอยู่กันแล้วก่อนแต่งแล้วมีลูกขึ้นมาแล้วเป็นยังไงสังคมมองยังไงหรือว่าแบบจริงๆแล้วบางทีอาจจะเป็นครอบครัวมองยังไง
อืม
ด้วยเพราะฉะนั้นอะโอ้มันมีหลายปัจจัยมากๆเลยอะคือโอเคถ้าถามเราละกันว่าการอยู่ก่อนแต่งโดยที่ไม่มีลูกแน่ๆไม่มีลูกเกิดขึ้น
อืม อืม
ไม่มีอีกชีวิตหนึ่งเกิดขึ้นเรามองว่ามันโอเคคือเราอาจจะมองมุมมองเราของเรื่องของการแต่งงานอาจจะเป็นแบบเป็นแค่พิธี celebration เฉยๆไม่ได้เป็นการบอกว่าฉันจะรักเธอชั่วนิรันดร์เพราะฉะนั้นฉันสามารถสร้างครอบครัวเธอได้แล้วมันไม่ใช่มุมมองแบบนั้นเพราะฉะนั้นอ่ะมันก็กลายเป็นว่ามันก็จะมีพิธีก่อนหรือจะอยู่ด้วยกันมันก็มีค่าเท่ากันอะไรเงี้ยสำหรับเราในเรื่องของที่แต่งงานอะไรเงี้ย
สำหรับเรารู้สึกว่าหลายๆครั้งอย่างยุคเราอ่ะก็คือจะเป็นช่วงอายุประมาณ27 28 29 30อะไรอย่างเงี้ยใช่ปะก็คือแบบประมาณนี้ซึ่งเรารู้สึกว่าเราก็จะเห็นเพื่อนๆหลายๆคนก็จะมีคนที่แต่งงานแล้วแล้วก็อยู่กับแฟนเลยโดยยังไม่แต่งหรือทดลองอยู่ก่อนแต่งแล้วค่อยแต่งส่วนตัวจากที่คุยมาก็มีหลากหลายมากๆแต่ว่าส่วนมากอ่ะเพื่อนผู้ชายจะให้คำก่อนขอแต่งงานประมาณว่าแบบรู้สึกว่าเกรงใจแม่แฟนมากก็เลยรู้สึกว่าแต่งไปเลยแล้วกันแบบอยากอยู่ด้วยกันแล้วแบบอยากตื่นมาเจอหน้าเธอทุกวันอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างส่วนตัวเราอะไม่ว่าจะเป็นช่วงที่เราคบใครอะเราก็คิดมาตลอดนะว่าการอยู่ก่อนแต่งอะมันดีกว่าเพราะสมมุติว่าถ้าเราแต่งงานกันไปแล้วอะมันคือแต่งงานแล้วเว้ยทุกคนเพราะฉะนั้นถ้าเราเจอนิสัยบางอย่างที่เราไม่ชอบแล้วมันรับกันไม่ได้อะคนที่เสียหายอะก็คือผู้หญิงคือคนอาจจะมองว่าแบบเฮ้ยแล้วย้ายไปอยู่ด้วยกันเลยผู้หญิงไม่เสียหายหรอมันอยู่ที่ว่าคนมองว่าเสียหายคืออะไรอะเรารู้สึกว่าถ้าสมมติเราจดทะเบียนกับคนนี้ไปแล้วเราแต่งงานมีพิธีใหญ่โตแล้วแบบคบกันได้แป๊บเดียวแล้วมันแบบมันมีปัญหาที่เราเข้ากันไม่ได้เฉยอะอันเนี้ยสำหรับเรารู้สึกว่ามันเสียมากกว่า
แล้วเลิกกัน
กลายเป็นผู้หญิงอะก็จะแบบการไปเริ่มต้นใหม่ของผู้ชายที่แต่งงานแล้วกับผู้หญิงที่แต่งงานแล้วอะมันต่างกัน
คือมันอยู่ที่มุมมองแหละว่าคำว่าความเสียหายนั้นอ่ะมันคือยังไงว่าเสียหายกับการที่แบบคนอื่นมองว่าพวกเธออยู่ก่อนแต่งหรือว่าคนอื่นมองว่าอันนี้คือผู้หญิงที่แต่งงานแล้ว
อืม ใช
หรือเป่ล่าหรืออะไรเงี้ยคือมันก็แล้วแต่มุมมองนะฮะอันนี้คือแล้วแต่สังคมแล้วแต่มุมมองแล้วแต่ครอบครัวแต่ละครอบครัวด้วย
อืม อืม
แล้วก็อย่างเนี่ยสำหรับเราว่าในเรื่องของทดลองอยู่ก่อนแต่งที่ปาพูดเมื่อกี้เราว่าอันนี้สำคัญเหมือนกันเพราะว่าจริงๆแล้วบางทีคือเราเจอกันทุกวันเราคุยกันทุกวันเราอะไรเงี้ยแต่ว่าเราไม่ได้อยู่ด้วยกันจริงๆอ่ะมันต่างกันมากคือต่อให้เจอกันบ่อยไปเที่ยวกันบ่อยแต่ว่าถ้าไม่เคยอยู่ด้วยกันเลยอ่ะมันมี
อืม
detail เล็กๆเยอะคือการออกไปนอกบ้านมันเป็นแปลว่าเราพร้อมที่จะเจอหน้าคนเจอคนนี้อยู่แล้วถึงไม่พร้อมมันก็ต้องทำตัวให้มันพร้อมที่สุดใช่ปะนึกออกปะแต่ว่าณการที่กลับมาอยู่ที่บ้านมันจะเป็นตัวเองมากขึ้นแล้วมันจะเป็น
อืม
safe space ของเราหรือว่าเรารู้สึกว่านี่คือ space ของเราที่รู้สึกว่าเราจะ comfort ที่สุดแล้วถ้าการมีคนนึงเข้ามาอยู่แล้วเราไม่รู้สึก comfort หรือว่าการที่เรามีเราอยู่นั้นอะแต่คนนึงไม่รู้สึก comfort เนี่ยอันเนี้ยอาจจะเป็นปัญหานะมันก็เลยแบบบางคนจะต้องมีพื้นที่ส่วนตัวแบ่งอะไรกันยังไงอะไรพวกนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นอะคือสิ่งที่สำคัญเราว่าคือถ้าได้ลองอยู่ด้วยกันก่อนมันก็จะเห็นภาพว่าเอ้ยมันจะเป็นยังไงแล้วมันจะไปกันได้ไหมกับการอยู่ด้วยกันแบบนี้อะไรเงี้ย
อืม หรือแม้กระทั่งกับ detail เล็กๆ เช่นแบบเวลานอน <laughs> นั่นเลยที่
เวลานอนทำงานบ้าน
เห็นบ่อยๆจะเป็น ยกฝาชักโครกอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าการทำงานบ้านหรือแม้แต่กระทั่งแบบบางบ้านมันจะมีปัญหาเช่นแบบการวางช้อนวางจานมุมนี้คือมันก็จะมีนิสัยบางอย่างที่แบบสมมติออกไปข้างนอกเราก็อาจจะเห็น
อ๋อ
pattern บางอันแต่ว่าการอยู่ด้วยกันมันเห็นทั้งหมดแล้วมันเห็นเป็น cycle หรือเห็นแม้กระทั่งแบบวันนี้เขากลับมาเหนื่อยมากๆแล้วก็แบบทิ้งทุกอย่างทิ้งไว้อย่างนั้นเรารับได้ไหมหรือแบบเมากลับมาอย่างเงี้ยทำยังไงเพราะฉะนั้นมันต่างกันกับการไปเที่ยวด้วยซ้ำอะปาก็รู้สึกว่ามันเป็น
อืม
option หนึ่งที่อยากให้ลองพิจารณากันดูนิดนึงก่อนที่แบบจะแต่งงานแต่ว่าถ้าถามเราอะเราก็ไม่ได้มองว่างานแต่งไม่จำเป็นนะซึ่งอันนี้ก็เป็นประเด็นอีกแบบอีกประเด็นนึงไปเลยว่าแบบการแต่งงานจำเป็นไหมปาว่ามันอยู่ที่คนด้วยซ้ำบางคนแค่อยากใส่ชุดเจ้าสาวหรือบางคนแค่อยาก celebrate เพราะอยากเจอเพื่อนอยากเจอคนที่เขารักทุกคนในชีวิตหรือแม้กระทั่งบางคนรู้สึกว่าทำไมวะเสียดายเงินทำไมกูต้องมาประกาศให้ทุกคนรู้ว่าเรารักกันรักกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องที่แบบแล้วแต่ความเห็นมากๆแต่ส่วนตัวพิธีจำเป็นไหมสำหรับจำเป็นแต่ถามว่าการอยู่ก่อนแต่งจำเป็นไหมแปลว่ามันจะเป็นกว่าและการอยู่ก่อนแต่งมันจะได้เห็น pattern บางอย่างอย่างเช่นงานบ้านใครทำล้างจานใครทำใครกวาดบ้านผ้าใครเก็บใครตากเธอพับผ้าหรือเปล่าเธอโตมาพับผ้าไหมหรือว่าเธอไม่พับผ้าใครเธอมองว่าแบบนี้คือสารหรือยังอะไรอย่างเงี้ยมันเป็น pattern ที่แบบเราไม่มีทางรู้หรือแม้กระทั่งกับ
ของเรามีอะไร
ของเราคือเยอะ
อ่างล้างหน้าเปียกไม่ชอบ
ต้องเอาผ้าเช็ดอ่างล้างหน้าทุกครั้งหลังใช้
มันเป็นหิน
อย่างเงี้ย
<laughs> มันเป็นหิน
หรือแม้แต่กระทั่งแบบเรื่องพับผ้าก็เรารู้สึกว่าพับอันเนี้ยเรียบร้อยแล้วเขารู้สึกว่าไม่เรียบร้อยจนสุดท้ายก็คือแบบแก้ปัญหาด้วยการแยกตู้
แยกตู้จบ
หรือแม้กระทั่งแบบเราว่าบางอย่างมันก็จำเป็นอย่างเช่นอยู่ด้วยกันเรื่องเงินใครจ่ายค่าอะไรเธอจ่ายค่าน้ำมันเราจ่ายค่ากินอะไรอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งแบบค่าน้ำค่าไฟใครจ่ายเรื่องเล็กๆ small detail ใครจ่ายมันก็จะได้เห็น pattern บางอย่างแหละว่าเฮ้ยเรื่องแค่นี้เธอคิดเยอะจังเราก็จะได้เห็นแหละว่าอ๋อเขาคิดแบบนี้เพราะฉะนั้นพอทุกคนลองคิดว่าถ้าสมมติเราแต่งงานไปแล้วอะแล้วมันกลายเป็นแบบอะเรามีลูกอ้าวเรื่องค่าใช้จ่ายเล็กน้อยของลูกไม่จ่ายเลยจ่ายแต่ค่าเทอมเอ๊ะอย่างเงี้ยเห็นปะมันก็จะมี pattern บางอย่างที่คนคนนี้ที่เราเลือกด้วยเขาเป็นอย่างนี้หรอมันก็ดีที่เราจะได้เห็น pattern ของเขาหรือแม้แต่กระทั่งแบบเวลาโกรธเป็นยังไง โกรธกันข้ามคืนเป็นยังไงตื่นมาหายไหม
อืมอืมอืม อืม
ทำนิสัยยังไงปฏิบัติตัวยังไงกับคนที่บ้าน
อืมอืมอืม
มันไม่มีทางรู้เลยก็
ถ้าไม่ได้อยู่ด้วยกัน
ถ้าไม่ได้อยู่ด้วยกันแบบทั้งวันอะมันก็คบกันมา10 ปียังอาจจะไม่เท่ากับอยู่บ้านเดียวกันเดือนนึงเลยก็ได้มันต่างมาก
อืม อืมเราก็อาจจะมองว่าแบบเราเมื่อไหร่จะต้องอยู่ได้
ก็
คือจริงๆคือเรามองอย่างนี้นะคือเราเป็นคนหนึ่งที่อาจจะมองว่าแบบเอ้ยอย่างคู่เราถือว่าเร็วหลายๆเรื่อง
อืม
เออคือรู้จักกันมาแต่ว่าไม่ได้แบบมี process อะไรเยอะเออแล้วก็อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วอ่ะคือเรามีเป็นมุมมองแบบนี้ของเราก็คือเรามองว่าคือบางคนอาจจะต้องมองว่าต้องคบกันนานเท่าไหร่ถึงจะแต่งงานกันต้องคบกันกี่ปีสัก3ปีไหมแต่งงานอาจจะเร็วไปด้วยซ้ำคบกัน3ปีอะไรเงี้ยหรือว่าต้องคบกันเท่าไหร่ถึงจะเริ่มอยู่ด้วยกันได้อะไรอย่างงี้ใช่ปะคือเราออกมองว่าถ้าณตอนนั้นอยู่รู้สึกยังไงรู้สึก happy แบบไหนอยากต้องการทำอะไรอะทำได้เลยอย่าไปให้แบบว่าเวลาของคนอื่นมากำหนดชีวิตของเราคือแต่ละคนมันมีเวลาณตอนนั้นไม่เหมือนกันสมมติว่าเฮ้ยตอนนี้เนี่ยเฮ้ยเราอยู่ด้วยกันเรา happy อยู่ด้วยกันได้เลยไหมลองอยู่ด้วยกันก่อนเลยก็ได้เพราะว่าอะไรเราจะรู้ได้ไงว่าอีก3ปีข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นคนที่อาจจะแบบอาจจะอยากไปเรียนต่อ <laughs> คนที่อาจจะแบบได้งานต่างประเทศแล้วมันต้องแยกจากกันแล้วทำไมตอนที่อยู่ด้วยกันได้ไม่อยู่ด้วยกันก่อนล่ะหรือว่าใช้เวลาณตอนนั้นให้มันแบบคือต้องบอกว่าเวลาที่เรามีอยู่อ่ะมันมีอดีตปัจจุบันแล้วก็อนาคตใช่ปะอดีตมันผ่านไปแล้วทำอะไรไม่ได้อนาคตยังไม่ถึงไม่รู้ว่าจะมาไหม2ปีอยากแต่งงาน2ปีอยู่ถึงหรือเปล่าเราไม่รู้เราไม่มีทางรู้พรุ่งนี้เราก็ไม่รู้ว่าอยู่ถึงไหมหรือว่าอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นอ่ะสิ่งที่เราทำได้อย่างเดียวคือปัจจุบันเราอยากทำอะไรเรามองว่าวันนี้คือสิ่งที่เราสามารถทำได้ถ้าอยากแต่งงานก็แต่งถ้ารู้สึกว่าเอ้ยอยากลองอยู่ด้วยกันคนนี้ก่อนว่าเป็นยังไงบ้างก็อยู่คือเรามองว่าวันนี้อย่าให้ social values มาเป็น social pressure ว่าแบบว่าเฮ้ยสังคมจะมองเราแบบนู้นแบบนี้แบบนี้สุดท้ายแล้วคนที่สำคัญที่สุดอะคือตัวเรากับคู่ของเราในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะต้องมองว่าความต้องการของแต่ละคนอะเป็นยังไงแล้วก็เฮ้ยปรับจูนกันให้มันรู้สึกว่าเอ้ยอันนี้แหละคือ way ที่เราอยากจะทำอย่าให้แบบ social pressure มันมากดดันจนที่เราไม่ได้ทำในสิ่งที่เราอยากจะทำแล้วสุดท้ายแล้วอะคนที่เสียใจไม่ใช่โซเชียลหรอกมันคือเราเอง
ส่วนตัวรู้สึกว่าถ้าความต้องการของเรามันไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนอ่ะก็ทำไปเลยค่ะไม่เป็นไรแล้วก็รู้สึกว่าอะอย่างถ้าโตแล้วเป็นวัยที่รับผิดชอบตัวเองได้สมมติคบกันหญิงชายปกติป้องกันดีแล้วอะไรเงี้ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรือแม้แต่กระทั่งที่รู้สึกว่าเป็นวัยที่รับผิดชอบตัวเองได้แล้วอะ แล้วการตัดสินใจจะมาอยู่ด้วยกันอะคือมันต้องคิดให้รอบๆคอบเนาะเพราะฉะนั้นอย่างที่พี่หวานบอกสมมติอะท้องขึ้นมาทำยังไงอะไรเงี้ยการป้องกันก็สำคัญหลายๆอย่างมันต้องคิดให้มันรอบคอบไม่ได้อยู่ด้วยกันได้ไหมได้ยังไม่ต้องแต่งงานก็ได้แต่ว่าแค่มันต้องคิดด้วยว่า result ของสิ่งที่เราตัดสินใจจะทำอ่ะมันคืออะไรแล้วเรารับผิดชอบไหวไหมเราเลี้ยงไหวหรือเปล่าไม่ใช่แบบเน้นแบบอารมณ์แบบรักสนุกอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยเราไม่ได้เน้นแบบเราไม่ได้บอกว่าสิ่งนั้นมันดีแต่เราแค่จะบอกว่าการที่สมมติอยู่ตัดสินใจแต่งงานกันแล้วเราทดลองอยู่ด้วยกันก่อนอะไรอย่างเงี้ยมันโอเค แต่ว่าก็อย่าลืมว่าทุกการตัดสินใจมันต้องดูด้วยว่าสิ่งที่เราตัดสินใจอะ result มันจะเป็นยังไง Worst case จะเป็นยังไง ก็อย่าลืมป้องกันให้มันครบทุกส่วนด้วยแค่นี้ค่ะ ที่อยากจะแบบรู้สึกว่าเป็นประเด็นที่นะ
โอเค ก็อยากจะมาแชร์กันในเรื่องของมุมมองที่หลายๆมุมมองของคนไทยเนาะก็คือแบบอยู่ก่อนแต่งคือไม่ได้ไม่ได้นี่คือแบบผิดวัฒนธรรมคือแบบเสียหายผู้หญิงเสียหายมากๆอะไรเงี้ยว่าปัจจุบันเนี้ยเรามองมันคือยังไงเฉยๆเราก็มาแชร์ในมุมมองว่าเฮ้ยถ้าจะทำเนี่ยมันมีข้อดีหรือว่าข้อต้องระวังยังไงบ้างแล้วกันเนาะก็ใครมีประสบการณ์ยังไง หรือว่ามีมุมมองยังไงสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะก็อยากให้ community เนี้ยเติบโตไปด้วยกันนะก็พบกันใหม่ที่ Grab and Grow นะคะก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย